บ๊ายบาย สวัสดีสวัสดีสวัสดี เฮ้ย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  เขยยองออนทัวร์แล้วนะครับ วันนี้มา3 ลำ นี่ วันนี้ก็จะไปเดินทางไปที่ กอเซโลครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ จะ 10 โมงละ นี่ไปกอเซโล มี Honda d e x ด้วย แล้วก็ CRF 2 คัน ตอนนี้มาพักที่ร้านของเพื่อนนะครับ 100% Coffee ใครมาที่
ขึ้นเลยอ่ะ
ตรงนี้เป็นวงเวียนนะครับ วงเวียนฮอด ใครมาอำเภอฮอด วงเวียนฮอดก็ ตรงมาอีกนิดนึง แล้วก็มาแวะที่ร้านกาแฟนี้นะครับผม ชื่อร้านว่า 100% Coffee นี่ครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะเดินทางแล้วนะครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่ 100% Coffee อำเภอฮอดครับ กาแฟอร่อยมากครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันครับผม จุดชมวิว สวนสน ถึงแม่ฮ่องสอนแล้ว นี่อยู่แม่เสลียงแล้วครับผม ฮอนด้าเน็กนำทางครับ ครับเดี๋ยวเดินทางครับผม แวะซ่อมรถแป๊บนึงครับผม
ตอนนี้ปากทางเข้ากันหรือเปล่าเดี๋ยวสักประมาณ3 โมงครึ่งถึง4 โมง เดี๋ยว2 โมงครึ่ง
ครับผม
ประมาณชั่วโมง
อีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผม เฮ้ย ถึงแล้ว ปากทางบ้านกอเซโลแล้วครับผม หอมลุยครับ บ๊ายบาย สวัสดีสวัสดีสวัสดีแกนฟิลาโนยังมา บายค่ะ บ้านกอเซโร ไป ไปเห็นทางแล้ว <laughs> ครับ กอเซโล
อ๋อโบที่ก็ได้เหรอ
ถึงแล้วครับกอเซโลดูสภาพครับผม ตั้งเต็นท์กันตรงนี้เลยครับ ส่วนตัวเลย3 หลัง กางเต็นท์เรียบร้อยครับ คืนนี้จะนอนเต็นท์หรือว่านอนไหนไม่รู้ครับยังไม่รู้สภาพตัวเอง
กลางแล้วเนาะ นอนหน้าห้องผู้กองไหม
พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว สวัสดีครับเช้าวันที่2ครับผม จะพามาดูทะเลหมอกครับ บรรยากาศยามเช้า สวยมากครับ
สู่เชียงใหม่ได้ <laughs> รถพร้อมคนพร้อม
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศขี่มานี่
บรรยากาศขี่บนเมฆ <laughs> สุดยอด
นึกว่าขี่บนสวรรค์นี่
ขี่บนสวรรค์
เดี๋ยวจะกลับเชียงใหม่แล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ก็ 9:30ครับหมอกยังมีอยู่นะครับถ้าใครจะมา เช้าๆก็เจอหมอกอยู่นี่ บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศสุดยอดขี่บนเมฆ
นึกว่าขี่บนสวรรค์นะครับ
ระวังหมวกตกเก็บมาได้แน่
น้องโทรศัพท์ไอ้ไหนวะ
มินี่พี่
โอเค
โอเคครับผม เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ
ปุ่นหีเลยเก็บ
แม่น
ฮะ ให้มันเอาเลยดิ
ใครจะมาไม่ผิดหวังครับกอเซโล
มีเซเว่น
ฮะ
ทางดีมีเซเว่นทางดีมีเซเว่น
ตอนนี้อยู่ตลาด แม่สามแลบนะครับผม
ไอ้เจ้าสามกันเนี่ยลองลงมานะไอ้ปลากากเลย
นี่นะครับถ้าลงมาจากกอเซโลมาทางนี้ นี่ดูบรรยากาศ
ว่าไอ้หมูลงก็มาในป่าเขาด้วย แล้วเขา เพราะว่าเขาเจ้าแล้วเขาเจ้า
แล้วเดี๋ยวจะไปโรงพักท่าตาฝั่งนะครับไปทางนี้นะครับ
แต่เขาเคยมาแล้วกัน
เดี๋ยวเราก็จะไปลุยละ
เตรียมตัวเดินทางได้
<laughs> เดี๋ยวจะไปลุยโรงพักท่าตาฝั่งต่อนะครับ
โอเค
ไป บายบาย ถึงเรียบร้อยครับผม โรงพักท่าตาฝั่งครับ
ก็ไปย้ายอยู่ตั้งนอกของพักแต่ฟังพิมพ์ส่วนใหญ่ปะเนาะ
ไปเช็คอินเรียบร้อย
แต่ออนก็
พักท่าตาฝั่ง
เอาเองเลย 900 เมตร
มาเช็คอินแล้วถึงสักที โรงพักท่าตาฝั่ง นี่ บ้านพักหัวหน้าสถานีครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ถ้าได้มาเข้าเวรที่นี่ก็น่าจะเหนื่อยแน่เลย ครับผม มาเลยครับ นี่ครับผมจะพามาชมด้านบนนะครับผม สถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่ง ห้องขังครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง
ไปออกทาง900 เมตร
คลิปนี้ก็ขอจบ
เขาเพื่อขนาดกัน 900 เมตร
ทริปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ทริปหน้าผมไปที่ไหนก็โปรดติดตามด้วยนะครับผม
นี่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยยองออนทัวร์ด้วยครับสวัสดีครับ เฮ้ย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  เสียแชมป์เสียแชมป์แล้ว ได้ก่อนได้ก่อน ครับ พี่ทางนี้ไปทางป่าเหี่ยวเนาะ อีกไกลก่อน ไกลอยู่เนาะเป็นทางกี่แยกอ่ะอ๋อโอเคมีเส้นเดียวเนาะถ้าออกนี่ก็ออกแม่เสลียงเนาะโอเคครับผม ขอบคุณครับพี่